ถ้าเลิกกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วกลับมาคบกันนะครับแล้วเลิกกันอีกนะทุกครั้งเป็นฝ่ายบอกเลิกเองนะครับและไม่มีปัญหาเรื่องของมือที่สามแบบนี้จะมีโอกาสกลับมาคบกันอีกครั้งได้ไหมคะมีโอกาสกลับมาครับแต่ต้องบอกว่าคู่รักมันจะเป็นงี้ครับแพทเทิร์นพอมันมันสาดอีโก้ใส่กันเนี่ยนะครับเราก็จะท้าเลิกกันแน่จริงก็เลิกกันดีว่าเฮ้ยแน่จริงก็เลิกกันสิว่าแน่จริงพรุ่งนี้ไปพบกันที่หน้าอำเภอนะครับนัดปลัดมาเลยนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับเพื่อที่จะ หย่ากันหรือเพื่อที่จะเลิกกันบางคนเลือกที่จะเงียบ จากตอนแรกมันเหมือนกับการทดสอบการเลิกห่างกันสักหนึ่งสัปดาห์แล้วก็กลับมาคบใหม่เหมือนคุณบอกครับคือพอ mindset ของเรามันไม่ได้เปลี่ยนต่อให้พยายามจะคบกันยังไงเนี่ยมันก็ไปกันไม่รอดเพราะวิธีคิดมันยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะงั้นวิธีพฤติกรรมต่างๆเวลาได้อยู่ด้วยกันมันก็ลงร่องเดิมลงรอยเดิมลงนิสัยแบบเดิมๆกัน คราวนี้ก็เลิกกันอีกครับแต่คราวนี้ระยะเวลาจะเริ่มห่างเป็นสองสัปดาห์เอากลับมาดีกันใหม่ครับแต่พอ mindset มันไม่ได้เปลี่ยนมันก็นิสัยเดิมเหมือนเดิมคราวนี้ เลิกกันอีกครับแต่รอบนี้จะเริ่มเป็นเดือน พอมันเข้าเข้าลูปเนี่ยครับห่างสองเดือนนะคราวนี้ห่างห่างสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนจนสุดท้ายได้เลิกกันจริงๆถ้าคุณอยากให้กลับมาคบกันครั้งนี้แล้วความรักความสัมพันธ์มันดีกว่าเดิมจริงๆเรื่องนี้เคยอธิบายไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่ามันจะมีสามสิบสองพฤติกรรมที่ห้ามทำถ้าอยากคบกับแฟนเก่า ได้แบบยืนยาวถาวรมีอะไรบ้างครับหนึ่งอย่าเอาอดีตขึ้นมาพ่นกันอีกครับ คุณรู้ไหมครับคนทะเลาะกันด้วยสาเหตุอะไรมากที่สุดการเอาอดีตมาพ่นจริงๆอดีตมันผ่านไปแล้วครับมันเหลือแต่ปัจจุบันแต่พอเราต้องการเอาชนะนี่นะครับมันไม่มีเรื่องอะไรที่จะเอามามาเอาชนะอีกฝ่ายได้ก็เอาอดีตขึ้นมามาทะเลาะกันหลายคนนะครับทะเลาะกันแต่เรื่องอดีตแบบไม่จบไม่สิ้นทั้งๆที่อดีตเนี่ยมันได้โบกมือ bye bye จากเราไปนานแล้วแต่เราก็ไม่ปล่อยวางก็ไปเอาอดีตขึ้นมาทะเลาะกันอีกครับสองเขาต้องเห็นว่าคุณมีการพัฒนาตนเองที่เปลี่ยนไปแบบไม่เหมือนเดิมไม่ใช่เอออะไรก็ตามแต่อารมณ์ร้อนอารมณ์เหวี่ยงคนที่อารมณ์ร้อนเจ้าอารมณ์แล้วสามารถประคับประคองความรักได้ไปถึงฝั่งฝันไม่มีเลยครับแต่คนที่มีความสงบด้วยตัวเองก่อนคนประเภทนี้ครับที่สามารถดำเนินชีวิตความรักได้อย่างสุขสบายแต่คนที่มีปัญหาความรักบ่อยๆนะครับหรือทะเลาะกับแฟนเก่าบ่อยๆ ครูคมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยสาเหตุเพราะคุณมันไม่มั่นใจในตัวเองคุณเลยต้องออกกฎว่าก่อนนอนคุณต้องโทรหาฉันนะทำไมคุณไม่รับสายฉันทำไมคุณไม่มาหาฉันคือสิ่งนี้ก็เลยเราพยายามบังคับให้อีกฝ่ายเป็นแบบที่เราต้องการหรือให้อีกฝ่ายได้ดั่งใจเราทุกเรื่อง แต่คนที่ประคองความรักจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบนี้ครับเขาคิดว่าเขาทำยังไงดีให้เขาสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวของตัวเองแล้วไอ้คนที่เดินเข้ามาในชีวิตเราถือว่ามันเป็นกำไรจะอยู่ก็ขอบใจจะไปก็ขอบคุณแต่ไม่ถือว่าเป็นต้นทุนชีวิตที่ฉันจะต้องเศร้าเสียอกเสียใจ พอเวลาคุณวางใจถูกนะครับคุณจะไม่บังคับคนอื่นว่าเออต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ให้ฉันพออกพอใจคุณจะไม่มีคำเหล่านี้ออกมาเลยครับ เพราะคุณถือว่าเขาเป็นกำไรชีวิต เรื่องนี้ครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าวิธีการดึงแฟนเก่ากลับมาวิธีการครองรักกับแฟนเก่าจนไปถึงฝั่งฝันที่คุณต้องการครับ จริงๆเรื่องนี้ถ้าใครอยากได้ครูคมมีจิตวิทยาเรื่องนี้ มันมีสี่สิบห้าประโยคที่ไม่ควรคุยกับแฟนเก่าเมื่อมีโอกาสกลับมาคุยกันอีกครั้งบางคนเนี่ยเช่นอะไรครับ ถามว่าพ่อแม่ของเขาสบายดีไหม นั่นคือสิ่งที่ไม่ควรถามครับ อีกฝ่ายมันเซ็นได้ทันทีว่าอ๋อคุณเป็นของตายเมื่อคุณเป็นของตายเลยไม่จำเป็นที่จะต้องรีบกลับมาเพราะอะไรครับหันมาเมื่อไหร่ก็เจอครับ สี่สิบห้าประโยคที่ไม่ควรคุยกับแฟนเก่า แล้วจะทำให้คุณครองรักกันได้ยาวนานกว่าครับนะครับใครอยากได้พิมพ์ว่าครูคมตามด้วยหมายเลขสี่นะครูคมสี่นะครับเดี๋ยวบอทก็ส่งส่งอันนี้ไปให้นะครับ